การบริหารงานจะต้องเป็นไปด้วยความโปร่งใสมีประสิทธิภาพนั่นคือสิ่งที่เรา ต้องการที่จะทำในเรื่องของการจัดทำ ฐานข้อมูลทะเบียนทนายความให้มีการตรวจสอบได้การทำระบบแอปพลิเคชันในการติดต่อนะครับสื่อสารกับสภาทนายความโดยไม่ต้องเดินทางไปกรุงเทพไปยื่นคำร้องต่างๆแต่ใช้ระบบในการให้บริการผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ถ้าสภาทนายความเรามีระบบ e-learning ที่ดีทนายความอยู่เชียงใหม่ก็สามารถจะ access เข้าไปฐานข้อมูลวิชาการของสภาทนายความได้อยู่อุดรอยู่นครปฐมอยู่ที่ไหนก็สามารถจะทำได้นั่นเป็นสิ่งที่เราควรจะทำตั้งนานแล้วทำไมระบบเลือกตั้งของเรายังใช้ระบบวิธีการที่จะต้อง ไปลงคะแนนมีคำถามตั้งมากมายบอกว่าเลือกตั้งล่วงหน้าได้ไหมที่ไหนทำไมจะต้องกลับไปใช้สิทธิ์ในศาลจังหวัดที่ตัวเองจดทะเบียนเป็นทนายถ้าเรามีระบบเลือกตั้งออนไลน์แค่นี้เองปัญหาเหล่านี้จะ ขจัดไป โดยง่ายทุกวันนี้ผมรู้ว่าหลายๆคนไม่ได้ไปตรวจสอบหรอกว่ารายชื่อท่านอยู่ที่ไหนถ้าจะตรวจสอบท่านต้องทำยังไง ท่านที่อยู่เชียงใหม่ท่านก็ต้องไปศาลจังหวัดเชียงใหม่ไปเปิดดูบัญชีทีละใบทีละใบ อยู่ลำพูนก็ต้องไปอยู่ลำปางก็ต้องไปแต่ถ้าเรามีระบบตรวจสอบรายชื่อออนไลน์เราก็จะรู้ว่าสมาชิกสภาทนายความ ที่แท้จริงมีเท่าไหร่